ใช้พื้นที่เล็กๆพอเน้น Grab and Go เป็นหลัก วัน ทู ทู ใช้โมเดลนี้นะเขาเน้นออเดอร์จากออนไลน์เป็นหลักแบบเนี้ยก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ร้านอาหารอาจจะต้องเริ่มมา rethink business model ธุรกิจตัวเอง เราจะเห็นแบรนด์อย่าง Luckin Coffee ที่ประเทศจีน ที่เอาชนะ Starbucks ด้วยการทำ Asset Light Starbucks ใช้พื้นที่ สองร้อย ตารางเมตร สามร้อย ตารางเมตร เงินลงทุนต่อสาขาผมว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท Luckin Coffee บอกว่า เฮ้ยเขาเสิร์ฟ quality กาแฟเท่ากับ Starbucks เลยนะ แต่เขาถูกกว่าเพราะเขาตัดค่าใช้จ่าย fixed cost ที่ไม่จำเป็นหมดเลย เขาไม่ต้อง train พนักงานให้ยิ้มเพราะลูกค้า self ordering เอง เราใช้พื้นที่เล็กๆพอ เพราะว่าเน้น Grab and Go เป็นหลัก วัน ทู ทู ใช้โมเดลนี้นะ เราก็จะเริ่มเห็นว่าทำไมร้านกาแฟอย่าง วัน ทู ทู ไปตั้งในห้างได้ ไปตั้งตามออฟฟิศได้ เพราะเขาบอกว่าราคาต่อตารางเมตรจะแพงแค่ไหนก็ตาม เขาใช้อยู่ สิบห้า ตารางเมตร มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ค่าเช่าต่อตารางเมตรแพงแต่จำนวนต่อตารางเมตรเขาน้อย แต่เขาเน้น Grab and Go เป็นหลัก เขาเน้นออเดอร์จากออนไลน์เป็นหลักแบบเนี้ยก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ร้านอาหารอาจจะต้องเริ่มมา rethink business model ธุรกิจตัวเอง แล้วห้างจริงๆเขาก็ปรับไม่ใช่เขาไม่ปรับ แต่ก่อนล็อกหนึ่งในห้างสมมุติล็อกละร้อยตารางเมตร อยากได้ร้านเล็กที่สุดก็คือร้อยตารางเมตร อยากได้ร้านใหญ่ก็เอาสองล็อกสองร้อยตารางเมตรณวันนี้ห้างเองก็รู้ว่าโอ้โหถ้าร้อยตารางเมตร คุณตารางเมตรละ สองพัน ขั้นต่ำคุณโดนค่าเช่าขั้นต่ำ สองแสน คุณอยู่ยาก ห้างก็ลดไซส์เหลือหกสิบตารางเมตร ฉะนั้นคุณก็สามารถเช่าพื้นที่ได้ในราคาสมมุติ หนึ่งแสน นิดๆที่อยู่ในห้างได้ แต่ร้านเองก็ต้องไปปรับขนาดโต๊ะให้เล็กลง ใช้ครัวให้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น turn รอบร้านให้มากขึ้นเพื่อให้ยังได้รายได้ ฉะนั้นผมมองว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจ demand supply มันก็คงทำให้ร้านเองก็ต้องปรับรูปแบบธุรกิจ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะจะไม่มีทางอยู่รอดเลย เราเห็น case study เยอะมากในตลาดที่เขาปรับตัวแล้วเขาอยู่รอดแล้วเขาก็ยังโตกับการอยู่ในห้างแล้วก็นอกห้าง